นะครับ
ยอดเพชรยานายกหนุ่มสายยาครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
125 ปอนด์ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
น้ำหนักพอดีแล้วพี่
พอดีผ่านเลยนะคุมมากี่โลครับ125
ใช่ครับ 3 โลกว่าๆครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยสกสมัยยิมครับ
ครับคู่ซ้อมมีใครบ้างครับ
มี90,000ยอดขุนทัพเผด็จศึกครับ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆละ
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนจ้ะเพราะว่าล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนเนี่ย
รังสิตครับ
เป็นไง
แพ้ไปพลาดแพ้โดนหมัด
โดนหมัดยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่แพ้ใครมาจำได้ไหม
เสือครับ
เสือแล้วกลับมาที่นี่
ใช่ครับ
ในพิกัด 125ตึงไหม
25ครับ ไม่ครับ
ไม่ตึงนะ
ครั้งนั้นมัน
แล้วคู่ชกเราเคยเจอยัง
ไม่เคยต่อยกันเลยครับ
กาเหลี่ยมเพชรนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยแล้วเคยดูมาก่อนไหม
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เป็นมวย เดินต่อยหมัดเจาะขาครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
เออครับแต่เราก็เตะขาต่อยหมัดมาครับก็แลกกัน
ก็พร้อมบวกเลย
ใช่ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
19ครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยน้ำหนักประมาณเกือบ6ประมาณ59ครับ
ก็สบายๆก็59เนาะ
ใช่
พื้นเพเป็นมวย
ฝีมือด้วยครับ
ก็ครบเครื่องบูก็ได้
ใช่
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง100
70ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
เจ็ด ประมาณ60-70ได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ยอดเพชรด้วยนะครับ
ขอบคุณครับต้นนะครับ
ดีครับผมเหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ชื่อ ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
125
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่าน
น้ำหนักที่คุมมากี่โล
ประมาณ3 โล 4 โล
ครับซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายมวยทัพภาค3ครับ
ครับเพชรบูรณ์นะผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับผม ก็มีอสูรน้อยมีนพเก้า
ครับก็ตัวใหญ่ๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับก่อนหน้านี้
ครับผม ก็ เป็นเดือนอยู่
เป็นเดือนเลยเนาะ
ครับผม
แล้วคู่บังผู้ซ้อมเยอะไหมที่นู่น
เยอะครับ
เยอะนะเพราะเป็นทหารกันเยอะเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
เจอกับยอดเพชรครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มศึกษามาก่อนยังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแล้วครับ เขาช่วง จะมีหมัดครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ล็อกหมัดแล้วก็มีลูกสวนลูกโต้ครับ
ก็คือพร้อมแลกเลย
ครับ
ล่าสุดเราชกที่ไหนไว้ครับ
โชคที่ มวยดีวิถีไทยนี่
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้มานะ
ครับผม
เรามาแก้ตัวที่นี่เนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อ๋อ 27ครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วเรา
ปล่อยๆ60ครับ
ขาพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
เป็นมวยเข่า
ก็มวยเข่ามวยบู
ครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
สูง100
167ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่เท่าไหร่แล้ว
40
ครับผม40กว่าเนาะฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ